วันนี้เราจะต้มมันไม้นะหรือว่ามันห้านาทีเป็นไม้พื้นเมืองทาง จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ มันเป็น มันคล้ายๆกับมันสำปะหลังเนี่ยนะฮะ แต่เขาเรียกว่ามันไม้เพราะว่าดูนะฮะ ต้นฉลูดมันไม่แตกกิ่งก้านเหมือนกับมันสำปะหลังนะเนี่ยนะต้นมันฉลูดต้นเดียวยาวๆนะฮะไม่แตกกิ่งก้านฮะ สังเกตดูถ้ามันสำปะหลังเนี่ยมันจะมีกิ่งก้านแตกออกมานะฮะ แล้วก็ยอดใบใบก็คล้ายๆเคียงแต่อันนี้จะเป็นใบสีเขียวเข้มนะฮะเนี่ยเป็นแฉกๆเขาเรียกเป็นใบแฉก ใบหนึ่งมันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าแฉกนะฮะเนี่ยนะ สังเกตดูก้านใบนี่นะก้านใบ จะสีแดงนะนะ แต่ต้นสูงนะสูงฉลุดต้นเดียวนี่สังเกตดูง่ายๆนะฮะ ถ้าเป็นมันสำปะหลังนี่มันจะแตกกิ่งก้านแต่ถ้าเกิดไม้มันไม้เนี่ยนะ ไม่มีนะมันจะฉลุดต้นอย่างนี้นะดูดูต้นโน้นนะนี่นะ นี่นะ เนี่ย เป็นมันหนักนะไม่ใช่มันเบานะ คือกว่าจะกินได้ก็ประมาณแปดเดือนนะ แต่ถ้าเกิดมันห้านาทีที่พัฒนาสายพันธุ์โดยมอเกษตรจะเป็นสีเหลืองๆนะ แต่อันนี้นะฮะ สีขาวจั๊วเลยนะฮะสีนี่ขาวนะ เขานิยมบริโภคกัน หลักๆก็คือต้ม จิ้มกับมะพร้าวทึนทึกนะฮะ อร่อยต้องกินหลายๆคนกันนะฮะ เนี่ยต้นฉลูดเลยนะเนี่ย กินได้หลายนะ แต่ถ้าเกิดมันห้านาทีที่พัฒนาโดยสายพันธุ์จะเป็นพันธุ์เบาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นจะเป็นสีมันจะออกเหลืองๆนะฮะ อันนั้นขึ้นมาก็หกเดือนก็ก็กินได้แล้วนะขุดขุดหัวออกมาได้แล้วนะ แต่นี่ต้องแปดเดือนเนี่ย เนี่ยสังเกตดู ต้นฉลูดยาวทุกต้นจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะ ไม่มีแตกกิ่งก้านนะฮะ นี่ครับขุดมาแล้วนะหัวจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะไม่ใหญ่นะนี่นะ นี่นี่ก็ค่อนข้างจะยาวนะลองลองวัดดูนะเนี่ย คืบกว่าๆนะเนี่ยคืบกว่าๆนะ ก็ขนาดนี้นี่นี่ขนาดนี้ก็ทั่วใหญ่นะ เนี่ย นี่นะ บอกง่ายๆนะฮะตัดเป็นท่อน ท่อนท่อนท่อนเอามีดแกะปลายนี่นะดึงออกมาเลยนะนะ แล้วก็ไปนึ่งหรือไปต้มฮะ ต้มเสร็จขึ้นมาถ้าเราจะทำข้าวหมาก ก็ ต้มไม่สุกมากนักนะฮะ แล้วก็เอาแป้งข้าวหมาก คลุกแป้งข้าวหมากก็เป็นแป้งข้าวหมากเหมือนกับข้าวหมากนี่นะฮะแต่มันเป็นข้าวหมากมันไม้นะฮะ หรือจะทำขนมทำเป็นแป้ง แกงก็ได้นะแกงเรียงนะแกงเรียงก็หยอดลำยอดลำเท่งนี่ก็อร่อยนะ
นะมะพร้าวที่เราขูด มาคลุกเกลือหน่อยนึงถ้าต้องการหวานก็ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง นี่นะ ที่ผมบอกว่ามันห้านาทีหรือว่ามันไม้เนี่ยนะเนื้อนี่ต่างกับสังปะหลังโดยสิ้นเชิงนะเนี่ยนี่ดึงดูนะเนี่ย เนี่ยยุ่ยเนี่ยนุ่ม มันไม่ได้แข็งแบบมันสำปะหลังแต่เวลากินก็กินแบบนี้นะเนี่ย เนี่ย
Aku ada tunjuk.
อือหืออร่อย เนี่ยมันเนี่ยดูนะ ขาวจั๊วเลยมันนุ่มเคี้ยวทีสองทีก็กลืนได้แต่มันไม่ได้แข็งแบบมันสำปะหลังนะ กินกับมะพร้าวทึนทึกมันมันหวานหวาน อร่อยมากนะ หากินยากเดี๋ยวนี้มันไม้เนี่ยหากินยากจริงๆนะ แต่ว่าที่บ้านผมยังมีอยู่บ้างหลังบ้านก็ปลูกนิดนิดหน่อยหน่อยก็พอได้กินนี่นะแต่ว่าผมเอาต้นพันธุ์เรียบร้อย ต้องไปปลูกที่สวนแสวงหาคราวนี้นะครับจะได้เผยแพร่ให้คนคิดว่ามันไม้นี่อร่อยไหมมาจากภาคใต้นะถิ่นจริงๆอยู่ที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาสและสงขลานี่นะมันไม้อร่อยจริงๆครับ